นี่ครับนี่ก็เป็นไฮไลท์นะครับที่เมื่อวานพี่ไลฟ์สดแล้วก็ไปกดเบรุมาถึงเก้าตัวทุกคน เออไม่น่าเชื่อนะครับเล่นไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมง นะครับเบรุเก้าตัวระดับ SS นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเราจะใช้เวลาไปกี่ชั่วโมงนะครับในการ ได้เบรุมาถึงเก้าตัวนะเดี๋ยววันนี้ไลฟ์ต่อนะครับจะหาเบรุระดับ rank G ได้หรือเปล่าเดี๋ยวมาลุ้นกันทุกคนยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้พี่หน่อยแล้วกันนะครับเดี๋ยวจบคลิปนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะทำคลิปวิธีสอน เล่นนะครับหรือว่า แนะนำวิธีการหาเบรุนะครับแบบชิวๆชิคๆง่ายๆแล้วกันนะครับสำหรับผู้เล่นมือใหม่นะครับ เองเท่าไหร่แล้วเองเท่าไหร่แล้ว
สิบที
สิบทีเหรอโอ้ยจะทันไหมเนี่ยไม่น่าทันว่ะพี่ว่า
อืมถ้ามันเวลาใกล้
ไม่ทันไม่ทันยี่สิบเก้าแล้วนี่ยี่สิบเก้ากว่าแล้วตื่น ตื่นเถอะพี่ผมขอ การุณาตื่น เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันตื่น
ฮะ
มันตื่นไอ้เหี้ยมันตื่นจริง
จริงเปล่า
เรามาดูกัน ได้ เอส เอส หรือ G โอ้ย มันไม่ G เออมันไม่
จริงไหม
G เอ้ยเอ้ย มันตื่นจริงบอกให้พูดเพราะ
ใส่ดิพี่นะอยากเห็น
ๆบอกให้พูดเพราะๆบอกให้พูดเพราะๆ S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  ได้อยู่ได้อยู่
ทันแน่นอน จงตื่น
ตื่นเพื่อน
โอ้ไม่ตื่น
เฮ้ยตื่น
ไม่ตื่น ผม
เฮ้ย ได้มาสองตัวแล้วว่ะ
สวยสวยพี่
สบายแล้ว สบายบือแล้วพี่
อุ้ยอีกยี่สิบวิพี่เอ้ยทัน
ไม่
ใจเย็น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 
ทัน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 
ครบไปวะครบแล้วลุย
โหไม่ติดด้วย
อ่าเกือบ
โอ้โหเกือบ
แม่งเอ้ยเอ้ยได้ว่ะเฮ้ยสามตัวติดว่ะ
เฮ้ย ทำได้เลย
เอาดีพี่
เอ้ย
เอาเลยละเฮ้ยกูติดอีกแล้วโอ้
เอ้ยเอ้ยเอ้ยใครติดต่อกันอะ
เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย เฮียจีเหอะ
เฮ้ยออกไม่ได้
พี่ลักกี้ ไอ้เหี้ย
อุ้ยลักกี้พี่ลักกี้ลักกี้ลักกี้
ไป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  ห้องพี่เกิดนะเว้ย ฮ่าฮ่า
เฮียห้องนี้ยังไม่ตายเลยมันช้างวะ
<laughs> พี่เดี๋ยวพี่จอยตามผมเข้ามาแล้วกัน <laughs> ห้องผมเกิดอยู่นะ
โอ้ my god เร็วเลยเร็วเลยเบรุขออีกตัวดิปั๊บเฮ้ยหนึ่งหนึ่งตัว
ไอ้เหี้ยอะไรวะกลัวไม่ใช่แล้วแปลกๆแล้วเกมเลยฮะ
พี่พี่จานมาเลยพี่จานมาเลย
แล้วพี่เขาไม่ได้ดูด้วยนะไอ้เหี้ยแหลงจีหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลย
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ไปหาดีดีๆแล้ว
ไม่รอไม่รอแต่มันตายแล้วนะ
ไม่ผมผมตีทันผมตีทัน
โอ้
เฮ้ย
โอ้
โอเค
สองตัวติดว่ะทุกคน
ฮะ เฮ้ยไอ้เหี้ยพี่เขาไม่ได้เมรู้อีกแล้วบ้าไอ้เหี้ยดวงโอ้โห
<laughs>
ฮะ ใช่หรือวะ
ทั้งควีนทั้งเบรุเลย
ไอ้
จีไหมจีเหอะ
ไอ้แค่
จีจีจบจบไปจีจีไป
ไอ้ เฮ้ยน้องๆเอง report ได้เลยนะไอ้ชื่อ
โอ้โหดูดิห้าตัวแล้วว่ะ เฮ้ยเกินไป
เลเวลลิ่งวะ เลเวลลิ่งมา
ไป ลิงซิตี้
เดี๋ยวผมไปดูให้ว่าอะไร อันนี้รอไม่ได้อะต้องรอเซิร์ฟเราเราไปหาเซิร์ฟรออ่ะไปหาเซิร์ฟแล้วก็ตีรอไว้เลยเซิร์ฟหนึ่งอ่ะ แล้วเดี๋ยวให้พี่เขา add ไปเดี๋ยวพี่ให้พี่เขาจอยไป
เฮ้ย
โอ้
ได้เหรอ
หกครับ เฮ้ยเจ็ดตัวมันไม่เกินไปว่ะแต่ถ้าแม่งมาเป็นสิบตัวนี้แม่งเกินไปว่ะ เป็นไง
ตามผมเข้ามาเลยก็ได้พี่
จีต้องเข้าแล้วจังหวะนี้
ถ้ามี V ก็เจ็ดเซิร์ฟสบายเลยพี่เราตีหกเซิร์ฟแล้วเข้า V เซิร์ฟหนึ่ง
โอ้แม่งเอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ตัว
ไอ้เหี้ย
อะไร
นี้เจ็ดครับน้อง
เกลืออีกแล้ว เฮ้ยอย่า
ไม่ได้แล้ว
ๆไอ้เหี้ย
เวอร์ กูว่าไม่ใช่
จีจีจี
report เลย
สิบสี่ชั่วโมงยี่สิบสี่นาทีเอาเรื่อง
report report เฮียโป
บอกแล้วดวงจ่าไม่ใช่ดวงคนปกติแล้วไอ้เหี้ย
ไอเฮียสี่ตาสี่สี่ตาติดอะดวงบ้าอะไรสี่ตาติด
พี่เขาเฉยมากเลยอะ
โอ้โหแม่งเรียงตีกันแบบ
มาเว้ยรอบนี้ขอเถอะ
จีจีมาหน่อยว่าจีอ่ะเฮ้ยได้อีก
ไม่ทันว่ะ
โอ้ยเฮียไม่ได้ไอ้สัตว์เอ้
ตัวนึงว่ะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ย
จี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 
ขอจีเหอะจีมา ไอ้เหี้ยเนี่ยครับเริ่มเล่นตั้งแต่เลเวลหนึ่งนะครับไป summon rank E นะครับตอนนี้ผ่านไปสิบห้าชั่วโมงยี่สิบสี่นาทีนะครับเราได้เบรุมาเก้าตัวทุกคน rank SS นะครับเออเมื่อวานไลฟ์สดไปนะครับสิบเอ็ดชั่วโมงนะครับก็นี่รวมที่จังหวะยังไม่ได้ไลฟ์ด้วยรวมเป็นสิบห้าชั่วโมงเบรุเก้าตัวเพื่อนๆอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครสนใจอยากรู้วิธีการหาเบรุนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามนะครับเดี๋ยวพี่จะทำวิธี การหาเบรุแบบค่อนข้างละเอียดให้ละกันนะครับคลิปต่อไป
ไป
แปดเก้าตัวแม่งจะสิบตัวเอสเอสอีกแล้วโอ้
ต่อกัน
อ่าแล้วก็ลงสตรีแล้ว
จีเหอะพี่ ขอจี
ถ้าได้ถ้าได้แล็กกีมันก็เกินไปจ้า
เกิด จ้า
โอ้โห
จ้าจ้าจอยมาจอยมาห้องผมเกิดห้องผมเกิด
ไอ้เหี้ยจีต้องเข้าแล้วแหละจังหวะเนี้ย